เอาละครับ เอาละครับแฟน แฟนข่าวช่วงช่วงกันต่อนะครับอ่าปรากฏว่าตอนนี้ก็เป็นอ่าช่วงที่สองนะครับ ปรากฏว่าคนนะครับ ตอนนี้ทางร้อยเวรสามารถติดต่อผู้ขับรถได้แล้วนะครับ ไม่บาดเจ็บเลยนะครับ ไม่บาดเจ็บเลย ปรากฏว่าลบบานใช่แล้ว นะครับ แล่สภาพรถนะครับแล่สภาพรถต้องต้องติดอยู่ในนะครับ แต่ปรากฏว่า คน คนขับนะลบบานที่สงขลาใช่แล้วนะครับ แต่ถึง มาตรฐานนะครับลบไปแล้วก็ไม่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 บอกอ่ะทางร้อยเวรก็สามารถติดต่อทางอาญาติเขาได้นะครับ ก็สรุปนะครับ สรุปว่า เกิดเหตุประมาณนักเกือบหกโมงครับหกโมงครึ่งตรงนั้นนะครับ รถ วิ่งมาจากปัตตานีนะครับ
อยู่บ้านเลยเหรอ
อยู่บ้านแล้วเกิดเสียหลักเนี่ยเสียหลักขึ้นตรงนี้ดึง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 เนี่ยคือปลายนะครับ นี่คือปลาย ครับปลาย ปรากฏว่า มาปักตรงนี้นะครับปักตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดไฟเปิดไฟเดี๋ยว สรุปกับสรุปสรุปสรุป แฟนขาก็ได้ให้ของใจ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับหาก็ไม่พบ <laughs> เออเอานะครับ ถึงเสร็จแล้วก็ปักกันตรงนี้นะครับบอกปักกันตรงนี้ พลิก พลิกลงไปตรงนู้นแล้วก็ลงไปช่วยตรงนู้นปรากฏว่าคนไม่เจ็บนะครับ คนไม่เจ็บ ขึ้นขึ้นมาจากเหวเนี่ยขึ้นมาจากเหวนี้นะครับ แล้วก็ พาอ่าขึ้นรถกลับไปบ้านสงขลา ไม่รู้ว่าไปเป็นพลือพอดีร้อยเวรติดต่อกันได้ประสานกันได้นะครับ ไม่บาดเจ็บเลยนะครับบายบาย อ่าอันนะครับก็ ต้องขอขอบคุณบรรดากู้ภัยกู้ชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง มัชฌิมา กู้ภัยกู้ชีพของอ่า ของคลองรังแล้วก็ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าตลอดถึงทางสปนาหม่อมนะครับ แล้วก็พลเมืองดีทุกคนทุกท่านนะครับที่ช่วยเหลือกันนะครับ ก็ ความเป็นห่วงครับเป็นความเป็นห่วง รถอันพบแต่ต้องการอยากจะพบคนว่าอยู่ตรงไหนนะครับและสภาพแล้วก็ไม่น่าจะรอดแต่ปรากฏว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะครับรอด รอดตอนนี้ก็รับบานแล้วที่สงขลานะครับรับบานที่สงขลาแล้วนะครับ ก็สำหรับ การถ่ายทอดสดในในครั้งนี้นะครับ <laughs> นักข่าวท้องถิ่นก็ขอขอบคุณแฟนข่าวมากครับที่ติดตามรับชมกันเอาละครับ ก็ช่วยกันบอกต่อๆไปด้วยนะครับ ว่าพบแล้วกับพบแล้วนะครับพบแล้ว รับบัน ลบบ้านไปนอนนี่
เราขอให้ไปนอนข้านอน
นั่นแหละนะครับครับ
ลำบาก
ปรากฏว่าลบลบไปนอนอยู่ตรงบ้านในทุ่งช้าแล้วนะครับ เอาละครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวใต้ภาพใต้ภาพใต้ภาพ นั่นเลย อ่านี่กูไปกูฉีบของอ่าของถุงกระมินถุงกระมินเอานี่เล็กได้มั้งเล็กได้มั้งก็พูดใครมั้งเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับที่ให้การช่วยเหลือ
ลุงเลย
นะครับ
กูว่าแล้วกูปั้มถามอยู่ว่าเฮ้ยเช็คเช็คทะเบียนรถเช็คดูให้ดีดิกูไก่
นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มนะครับ มีแต่รอยยิ้ม คนปลอดภัยแล้วครับ คนปลอดภัยแล้ว
ทะเบียนรถตั้งอยู่แถวนู้น
เออโทรแจ้งพี่ออฟด้วยว่าไม่ต้องมาแล้ว
คนปลอดภัยคนปลอดภัยแล้วครับ นี่ครับทางจานที่ท้องพ่อหนามอมนะครับ ก็มีแต่รอยยิ้มนะครับ มีแต่รอยยิ้มคือมันกับผีเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเหนื่อย
นิดหน่อย
เหนื่อยอกเหนื่อยใจนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็มีรอยยิ้มนะครับ คนครับปลอดภัย <laughs> ปลอดภัย
เก็บรวยเก็บรวยเก็บรวย
อ่าเก็บสวยเก็บสวย เอานะครับ สำหรับรถนะครับก็คงจะกู้ภัยอ่าจงกู้กันพันพรุ่งนี้ครับพันพรุ่งนี้เอาละครับสำหรับการได้ตอดสดก็ขอขอบคุณแฟนคลับมากับติดตามรับชมพบกันไหมครับโอกาสหน้าสวัสดีครับ